วิเคราะห์กันมากทีเดียวนะครับแต่ละไซต์แต่ละจุดนี่ก็เป็นแต่ละ แต่ละตำแหน่งที่เราเก็บข้อมูลดินมาแล้วก็วิเคราะห์กันก็จะเห็นว่า เราขีดเส้นที่ ศูนย์จุดสอง จี นะครับที่ฐานนะครับเพราะว่าถ้าดูตามตัว Seismic Hazard Assessment ที่ทำกันมาตั้งแต่สมัยท่านอาจารย์ปริญญาเนี่ยก็จะเห็นว่าแถวๆภาคเหนือเราเนี่ยก็ประมาณ ศูนย์จุดสอง จี นะครับความเป็นไปได้ว่ามีนะครับเพียงแต่เรายังไม่เคยตรวจวัดกันได้จริงๆจังๆนะครับนะ ก็ขีดเส้นกันที่ขอโทษครับที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง จี เป็นโครงสร้างขนาดเล็กๆนะฮะแน่นอน ในโครงสร้างขนาดใหญ่ขึ้นเราคงใช้โครงสร้างเสาเข็มซึ่งมันจะทะลุผ่านชั้นทรายหลวมตรงนี้ลงไปนะฮะอาจจะมีผลกระทบในช่วงสั้นๆนะครับในระหว่างที่มันเกิด liquefaction ขึ้นระหว่างที่ทรายมันเดือดขึ้นนะฮะมันก็กำลังตัว skin friction หรือกำลังรับน้ำหนักของเสาเข็มอาจจะลดลงไปบ้างนะครับนะฮะลดลงไปชั่วคราวนะครับหลังจากนั้นก็ มันอาจจะลดลงอีกนิดเล็กน้อยตอนที่มันทรุดตัวลงก็เกิด เกิด negative skin friction ดึงเข็มลงบ้างนะครับนะแต่ตัวหลักที่มันจะเสียหายมากก็น่าจะเป็นความเสียหายของโครงสร้างขนาดเล็กๆนะครับต้องไม่ลืมว่า ในพื้นที่ที่เราที่เกิดแผ่นดินไหวคราวนี้นะครับมันอยู่ห่างไกล พอสมควรเพราะฉะนั้นโครงสร้างหลาย โครงสร้างนะครับเป็นบ้านเป็นเป็นเพิงขนาดเล็กนะครับก็จะตั้งอยู่บนฐานแผ่ธรรมดา นะในโครงสร้างพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับความเสียหายนะครับจากจากไอตัว liquefaction นะครับนะก็จะเห็นว่าเรา เรา อาจารย์นิดเดียวครับขออนุญาตนะฮะความเร่งที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ซึ่งในสมัยที่เราทำตอนนั้นก็ไม่คิดว่ามันจะมี แผ่นดินไหวที่จะสามารถกระตุ้นให้เกิดความเร่งขนาดนี้ในในประเทศไทยได้นะครับนะฮะจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาเราก็พบว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะครับนะอย่างที่ท่านอาจารย์ธีรพันธ์เรียนไว้เมื่อสักครู่มันก็ไป fill gap ตรงนั้นพอดีครับนะถัดไปเลยครับนะ ผมสรุปสั้นๆก็คือมันก็มีโอกาส ที่ทางภาคเหนือของเราเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการเกิด liquefaction ในชั้นดินได้นะครับดังนั้นการ ก่อสร้างหรือการดูเสถียรภาพของโครงสร้างต่างๆเองเนี่ยมันก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องไปพิจารณาในส่วนนี้ด้วยนะครับ ผมขอไว้แค่นี้ก็แล้วกันที่เหลือคงไม่เป็นไรเป็นเรื่องของเจดีย์หลวงนะครับ
อยากจะขอ ให้เวลาสำหรับการคำถามนะครับไม่ทราบมีช่วงนี้มีคำถามอะไรไหมครับ ครับเชิญครับ
เออจริงครับเออรอยเลื่อนของนครนายกเนี่ยครับมันจะส่งผล กระทบในต่อไปในอนาคต
คำถามคือเกี่ยวกับรอยเลื่อนนครนายกนะครับจะมีผลกระทบยังไงบ้างนะครับดรธีรพันธ์พอ มีข้อมูลไหมครับ
ผมเข้าใจว่ารอยเลื่อนนครนายกเนี่ย อาจารย์ปัญญาท่าน แปลความหมายจากภาพถ่ายทางอากาศ เพียงแต่ว่า รอยเลื่อนนครนายกเนี่ย ไม่มีแผ่นดินไหวให้เห็นมาประมาณสักพักแล้ว แล้วก็คือถ้าเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังเนี่ย มันควรจะมีการเห็น activity อะไรเกิดขึ้นบ้าง เพียงแต่ว่าเราไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้น ถ้าถ้าการศึกษายังไม่เสร็จสิ้น ก็ควรจะ อย่าอย่า อย่าตื่นตระหนกกันไปจะมากกว่า รอให้การศึกษาเสร็จสิ้นก่อนครับ คือการทำข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมเนี่ย ถ้ามันมีอันตรายจริงเราจะแจ้งเตือน เพียงแต่ว่าถ้าข้อมูลยังไม่เสร็จ เราก็ยังไม่อยากบอก ครับ แต่เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยยังไม่มี ครับ
ครับมีคำถามอะไรไหมครับ อ่าครับเชิญครับ วีนัส
ภาคใต้เนี่ย ผม
หลุมยุบ
จำไม่ได้ว่ามีนะครับแต่มันจะมีการยุบของโพรงดินนะครับตรงนั้นไม่คาดไม่คิดว่าเป็น liquefaction นะครับมันน่าจะเป็นโพรงใต้ดินที่ที่มันมีอยู่แล้วแล้วมันก็เกิด พอมีแรงสั่นสะเทือนเข้าไปก็ทำให้โพรงตรงนั้นมันมันยุบตัวลงนะครับนะโพรงพวกนี้จะมีอยู่ ในพื้นที่ในภาคใต้ก็จะมีอยู่เยอะนะครับทางอีสานเองก็มีนะครับทางอีสานเนี่ยเนื่องจากการทำเกลือสินเธาว์ก็จะเกิดโพรงใต้ดินค่อนข้างเยอะนะครับนะแต่พอมีแรงสั่นสะเทือนเข้าไปมันก็จะยุบตัวลงนะครับแต่ในกรณีของภาคเหนือที่เราพบคราวนี้เนี่ยมันเป็นการเป็นเป็น sand spring ขึ้นมาจริงๆนะครับมันจะต่างกันพอสมควรครับ
อ่ะครับต่อครับคุณวีนัส
ครับ
เพราะว่ากรณีที่เคยตรวจพบที่ภูเก็ตนะฮะเราทำเขื่อน แล้วมันเป็นเอ่อ มันเป็นลักษณะของ ฮัลโหลมันเป็นลักษณะของเหมืองเดิมที่เราไปสร้างเขื่อน ทีนี้อยากจะถามว่าตอนที่เกิดสึนามิแล้วเนี่ยนะฮะ บริเวณตรงนั้นนะตั้งแต่ที่เราทำเหมืองไปแล้วจากประจวบถึงภูเก็ตเนี่ย ถ้ามันเกิดแบบเดิมขึ้นมาเนี่ยเราควรจะทำงานไงเพราะว่าอย่างที่พูดเมื่อกี้คือเป็นลักษณะของโครงสร้างตื้นๆอย่างถนนสีไดอะไรพวกนี้ฮะนี่เราเราไปสร้างเขื่อนที่ภูเก็ตก็มีเนี่ยเราก็ต้องมานั่งพิจารณาว่าเราจะ improvement อะไรยังไง cost มันเท่าไหร่ ขอคำแนะนำนิดนึงเทียบกับกรณีของเชียงรายเพราะเราก็มีเคสที่เชียงรายเหมือนกันขอบคุณครับ
จะ การจัดการเกี่ยวกับตัวตัวโพรงหรือตัวทรายที่มันมันอาจจะเป็นเป็นเป็น mine waste ที่ dump dump ลงไปแล้วมันก็เป็นทรายหลวมนะครับตรงนี้จะลำบากมากแม้แต่ในในญี่ปุ่นเองหรือในอเมริกาเองการทำ ground improvement สำหรับ ตัว site ที่มีมีโอกาสที่จะเกิด liquefaction เนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะต้องทำ deep impact นะครับ deep compaction นะครับก็เป็นตัวที่ทำกันเยอะนะครับถ้าเราเจอทรายที่มันมีความหนาแน่นต่ำๆเนี่ยก็ต้องทำ deep compaction นะครับแต่การทำ grouting ก็ทำไม่ได้ดีนักนะครับนะก็มีหลายวิธีแต่ค่าใช้จ่ายจะสูงมากนะครับนะแล้วในในญี่ปุ่นเองมันก็มีวิธีในประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับนะฮะเราก็พยายามจะเลี่ยงตรงนั้น นะด้วยการ ตัด กำลังรับหนักตรงนั้นออกบ้างอะไรบ้างนะครับแต่มันจะมีผลกระทบทางอื่นตามมานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการวิบัติของอาคารที่ที่ตั้งอยู่บนทรายที่มันเกิดเกิด liquefaction หรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะล้ม นะการล้มของมันเนี่ยมันป้องกันได้ยากมากนะครับนะก็เรียนว่า วิธีการที่เขาใช้กันจริงๆก็จะต้องเป็น deep compaction ก็คือทรายตัวนี้ถ้าถ้ามันอยู่ลึกกว่าสิบเมตรลงไปถึงแม้มันจะหลวมมากโอกาสที่มันจะเกิด full เกิด full fully liquefaction เนี่ยมันก็จะน้อยนะครับดังนั้นเขาก็จะทำ deep compaction นะครับโดยการใช้ตุ้มขนาดใหญ่กระแทกนะครับก็เป็นวิธีการที่ใช้กันอยู่พอสมควร
ครับไม่ทราบ เชิญต่อ
อย่างที่ว่าเมื่อกี้นะฮะในกรณีงานในเมืองเนี่ย มันมันทำค่อนข้างลำบาก นะฮะค่อนข้างยากแล้วก็ ขอขอคำแนะนำนิดนึงว่าเราจะมีวิธีวิธีการยังไงที่จัดการมาในราคาที่เหมาะสม กับการลงทุนนะฮะขอบคุณครับ
เมืองก็คงจะยากนะครับนะ คงคงจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะตอบตอนตอนนี้ทันทีไม่ได้นะครับก็ขออนุญาตว่าจะจะไปดูให้อีกทีหนึ่งแต่มันก็มีวิธีการหลายอย่าง นะฮะอย่างที่บอกไปแล้วทำ grouting เนี่ยอาจจะเป็นวิธีรองลงไปเขาก็จะเลี่ยงด้วยการ improve ทรายทั้งทั้งทั้งท่อนตรงนั้นเลย นะผมมีข้อมูลอยู่พอสมควรนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ ground improvement นะก็วิธีการทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่แต่จะยากพอสมควรครับถ้าจะ improve ตรงนั้นในอย่างที่เรียนนะครับเขาก็จะต้องมีการ ทำโครงสร้างที่ไอตัวเสาเข็มเนี่ยจะต้องออกแบบเผื่อไว้มากพอสมควร นะ
ครับ ถ้าไม่มีถ้าหรือถ้านึกได้ระหว่างช่วงทางเบรกก็มาปรึกษาอาจารย์ได้นะครับในช่วงช่วงแรกขอขอบคุณทางดรธีรพันธ์กับดรสุพจน์นะครับที่ให้ความรู้ในช่วงนี้ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเบรกประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วรบกวนกลับมาที่ห้องอีกครั้งครับ ส่วนภาคตอนก่อนพักพักตอนเช้านะครับ เราได้พูดถึง ลักษณะของแผ่นดินไหว แล้วก็ในเชิงของ <coughs> ธรณีวิทยานะครับ ตอนนี้ไปนะครับ เราจะมาพูดถึงในส่วนของผลกระทบต่อโครงสร้าง แล้วก็ผลการตรวจวัด คลื่นอัดวัดจากเครื่องวัดอัตราเร่งนะครับ แล้วก็บทเรียนทางวิศวกรรม ก่อนอื่นผมขอขอบคุณนะครับ หน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่ ช่วยให้การสำรวจนะครับ เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่จะนำเสนอต่อทุกท่านนะครับ ก็จะมีสำนักงานโยธาธิการและผังเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ โดยเฉพาะคุณนรินทร์กวางทองนะครับ จากสำนักงานโยธาธิการและผังเมือง ในอำเภอแม่สายและข้าราชการของที่ว่าการอำเภอแม่สายข้าราชการของที่ว่าการอำเภอเชียงแสนนะครับ เทศบาลเมือง เทศบาลอำเภอแม่สาย แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ หัวข้อการบรรยายนะครับ จะแบ่งออกมาเป็นสี่หัวข้อหลักๆ คือ ส่วนแรกคือความเร่งที่ตรวจวัดได้นะครับ และผลจากการวิเคราะห์ ความเสียหายต่อโครงสร้างและแนวทางแก้ไข ผมจะพูดในส่วนของโบราณสถาน การวิบัติของกำแพงอิฐนะครับ การวิบัติแบบเฉือน การกระแทกกันของอาคาร แล้วก็ระบบสาธารณูปโภคนะครับ จากนั้นก็มาดูว่ามาตรฐานการออกแบบปัจจุบัน นะมีความ สามารถจะ แรงที่เราใช้ในการออกแบบปัจจุบันเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่าค่าที่เราตรวจวัดได้นะครับ แล้วก็มีสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องบทเรียนจากทางวิศวกรรมนะครับ ที่เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ เพื่อที่ได้จะใช้ในการปรับปรุงนะครับ <coughs> ความเร่ง ในส่วนแรกนะครับ ความเร่งที่ตรวจวัดได้และผลการวิเคราะห์ อันนี้เป็นภาพแสดงจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวในรอบประมาณ เก้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็น ได้ชัดเจนนะครับว่าแผ่นดินไหวเนี่ยจะเกิดเยอะนะครับ แถวบริเวณทางภาคเหนือและฝั่งตะวันตกของประเทศไทย โดยจะมีขนาดใหญ่ๆนะครับปลายทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็จะมีบางเหตุการณ์แผ่นดินไหวศรีสวัสดิ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับ แผ่นดินไหวเมื่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางตอนเหนือของจังหวัดเชียงรายนะครับ จุดศูนย์กลางจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่บริเวณตรงนี้ ส่วนจาก ยู เอส จี เอส report ไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่ จุดศูนย์กลางห่างจากอำเภอแม่สายเป็นระยะประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ห่างจากอำเภอ เชียงแสนนะครับ และอำเภอเชียงของประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ อำเภอเมืองประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทีนี้ถ้าเรามาดูเหตุการณ์นี้นะครับว่ามันไปสัมพันธ์กับรอยเลื่อนอะไรบ้าง อันนี้เป็นแผนที่ทางภาคเหนือของประเทศไทยได้จากคุณสุวิทย์โคสุวรรณจากกรมทรัพยากรธรณีนะครับอันนี้เป็นแผนที่อัปเดตล่าสุดของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เรามีรอยเลื่อนอยู่ หลักๆเจ็ดรอยรอยเลื่อนนะครับในภาคเหนือก็จะมีรอยเลื่อนแม่ฮ่องสอน แม่ทาที่ผ่านเชียงใหม่นะครับรอยรอยเลื่อน พะเยานะครับรอยเลื่อนเถินจังหวัดแพร่รอยเลื่อนปัว รอยเลื่อนแม่จัน นะครับแล้วก็นอกประเทศนะครับที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นรอยเลื่อนน้ำมานะครับซึ่งเป็นรอยเลื่อนที่ผ่าน ประเทศพม่าแล้วก็ประเทศลาวนะครับชื่อน้ำมาจริงๆเป็นชื่อเป็นของลาวนะครับซึ่งตรงกับ ภาษาไทยก็เลยชื่อเหมือนไทยนะครับ แผ่นดินไหวที่เกิดเนี่ยเกิดบริเวณ ในรอยเลื่อนน้ำมานะครับ ทีนี้เรามาดูแผนที่ รอยเลื่อนในพม่าบ้างนะครับประเทศไทยอยู่ตรงนี้พม่าเองก็จะมีรอยเลื่อนอยู่ เต็มไปหมดนะครับโดยรอยเลื่อนหลักอย่างที่ดรธีรพันธ์ได้พูดนะครับจะเป็นรอยเลื่อน สกายหรือเมืองไทยเรียกรอยเลื่อนสแกง นะครับซึ่งเป็นรอยรอยเลื่อนที่ผ่านพม่าผ่านเมืองมันดาเลของพม่านะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่า จากข้อมูลแผ่นดินไหวนะครับเราก็สามารถจะนำมาวิเคราะห์หาความเสี่ยงหรือระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหวได้นะครับอันนี้เป็นแผนที่แผ่นดินไหวนะครับที่ผมแล้วก็ จิตตินะครับปาลสีได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อประเมินความเสี่ยงภัยแผ่นดินไหวในเมืองไทยนะครับอันนี้เป็นเป็นบริเวณประเทศไทย ทางภาคเหนือถ้าเราซูมลงมานะครับก็จะมีอัตราเร่งสูงสุดประมาณ ศูนย์จุดสองห้า จี อันนี้เป็นแผนที่ที่เราใช้ คาบการกลับ ห้าร้อย ปี ปกติในการออกแบบนะครับโดยทั่วไปพื้นๆเนี่ยเราก็ใช้คาบการกลับประมาณห้าร้อย ปีนะครับ โดยที่ค่าสูงสุดประมาณ ศูนย์จุดสองห้า จี ในภาคเหนือนะครับแล้วก็สูงสุดทางฝั่งตะวันตกประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า จี นะครับ ทีนี้ เหตุการณ์ครั้งนี้ มีความรุนแรงขนาดไหนนะครับลองมาดูกันนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ ยู เอส จี เอส สำนักธรณีวิทยาของสหรัฐนะครับได้ประเมินความรุนแรง ของแผ่นดินไหวนี้นะครับโดยจุดศูนย์กลางอยู่บริเวณนี้นะครับยิ่งไกลออกไปความรุนแรงลดลง แถวบริเวณจังหวัดเชียงรายจะอยู่แถวแถวสีเหลืองนะครับก็ประมาณ ประมาณศูนย์ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ จี นะครับที่หินอันนี้เป็นแผนเป็นค่าที่ชั้นหินนะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นค่าที่ประมาณจากสมการนะครับที่เราที่เขาใช้ในการประเมินว่า หลังจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวออกไปเนี่ย จะมีการลดทอนของค่าความเร่งมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ทีนี้ ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ทำการติดตั้งเครื่องมือวัด ความเร่งนะครับและความเร็ว เพื่อหาขนาดแผ่นดินไหวทั่วประเทศนะครับ เป็นจำนวน สี่สิบ สถานี สี่สิบ สถานีนี้เป็นสถานีที่วัดทั้งอัตราเร่งและก็ความเร็วนะครับ ส่วนสถานีที่วัดอัตราเร่งอย่างเดียวมีมีเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ โดยโชคดีนะครับว่ามีการติดตั้งที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับ สถานีโดยทั่วไปประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีเครื่องวัดอยู่สองประเภทนะครับ คือเครื่องวัดความเร็ว แล้วก็เครื่องวัดอัตราเร่ง เครื่องวัดความเร็วอันนี้เราใช้ในการออกใช้ในการคำนวณหาขนาดแผ่นดินไหว ส่วน เครื่องวัดอัตราเร่งอันนี้เพื่อใช้ในการ ออกแบบและก็วิเคราะห์ทางวิศวกรรมนะครับสอง สองอย่างนะครับ โดยข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกส่งออกไปทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าทางดาวเทียมนะครับ ไปที่สำนักงานของกรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อใช้ในการหาขนาดแผ่นดินไหว แล้วก็เก็บข้อมูลอัตราเร่งนะครับ โดยสถานีที่ตรวจวัดอัตราเร่งนะครับ จะมีหนึ่งสถานีที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพอดีนะครับ โดยเราได้รับอนุญาตจาก จากกรมอุตุนิยมวิทยาไปดึงข้อมูลนะครับ โดยเครื่องวัดอัตราเร่งก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องแล้วก็มีหัววัดความเร่งนะครับ อยู่ในตัวแล้วก็จะมีแบตเตอรี่เพื่อเป็น backup นะครับ เพื่อให้แน่ใจนะครับว่าเครื่องมือเนี่ยที่วัดอัตราเร่ง มีเวลาเราวัดอัตราเร่งเนี่ยจะมีการคูณ factor ต่างๆนะครับ เพื่อปรับให้ออกมาเป็นความเร่งหน่วยเป็น G นะครับ เราก็ได้ทำการ calibrate เครื่องมือนะครับ โดย เครื่องมือปกติจะวางนอนนะครับ แล้วก็จับวางตั้งขึ้นมา เพื่อให้มันวัดอัตราเร่งของโลกนะครับ ก็คือถ้าตั้งปั๊บก็คือค่าที่วัดได้ควรจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง G นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ทั้งสองแกนนะครับ เพื่อให้มั่นใจนะครับ อันนี้เป็นกราฟโดยที่เราได้นะครับ ก็ถ้าไม่มีสัญญาณอะไรเลยค่าก็เป็นศูนย์พอเวลาเราพลิกไปด้านหนึ่งมันก็อ่านได้ลบ พลิกมาด้านหนึ่งก็ออกมาลบอ่ามัน หนึ่ง G พลิกอีกด้านก็ออกมาลบลบลบ หนึ่ง G นะครับ ก็พบว่า factor ที่เราใช้คูณเนี่ยออกมาแล้วค่า ออกมาได้ตรงความเป็นจริงนะครับ ที่ควรจะเป็น ฉะนั้นเราถึง มั่นใจนะครับว่าค่าที่ออกมานี้มีการ confirm นะครับ อันนี้เป็นค่าที่วัดได้นะครับ เป็นค่าสูงสุดที่เราเคยวัดได้ในประเทศไทยนะครับ โดยที่ อันนี้เป็นค่าวัดความเร่งที่สถานีแม่สายค่าสูงสุด ศูนย์จุดสอง G อย่างที่อาจารย์สุพจน์บอกนะครับ ว่าเดิมเราเวลาวัดได้เนี่ยมันจะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หลายศูนย์นะครับ แล้วค่อยมีตัวเลขนะครับ อันนี้คือ ศูนย์จุดสอง G ที่กรุงเทพมหานครค่ายังต่ำนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง G ต่ำกว่าที่แม่สายประมาณ สองร้อย เท่านะครับ คือความรุนแรงที่แม่สายคือประมาณ สองร้อย เท่าของของที่กรุงเทพนะครับ ทีนี้เราเรามาดูเวลาเครื่องวัดอัตราเร่งนะครับ ท่านเท่าที่ท่านดูเนี่ย โดยตัวมันเองเนี่ยมันจะวัดการสั่นสะเทือนทุกทิศทางนะครับ คือแนวราบแล้วก็แนวดิ่งด้วยนะครับ ทุกทิศทาง แต่แนวที่มีผลต่อโครงสร้างคือในแนวราบนะครับ เพื่อเป็นที่เป็นการสั่นโครงสร้างในแนวราบ ถ้าเราพลอตดูการเคลื่อนที่ของพื้นดินนะครับ ดูว่าพื้นดินเนี่ยมันสั่นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพถ้าเรามองจากข้างบนลงมาจะเห็นพื้นดินสั่นเป็นรูปร่างลักษณะนี้นะครับ เรามาคำนวณเพื่อหาทิศทางการสั่นของแผ่นดินไหวพบว่าเหตุการณ์นี้เราไม่เห็นการทิศทางของแผ่นดินไหวชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นแผ่นดินไหวที่ใกล้ ถ้าสถานีเราไปตั้งใกล้แผ่นดินไหวจุดศูนย์กลางมากๆเนี่ย ลักษณะคลื่นมันจะเป็นรูปวงรีนะครับ คือมันจะ เป็นแนวยาว จะเป็นแนวยาวๆนะครับ ความรุนแรงมันจะรุนแรงในทิศที่ ตั้งฉากกับรอยเลื่อนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะพิเศษของคลื่นแผ่นดินไหวที่อยู่ใกล้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวนะครับ แต่นี้เราอยู่ห่างออกมาประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ก็ไม่พบลักษณะดังกล่าวนะครับ ก็จะเห็นคลื่นเป็นลักษณะกลมๆทั่วไปนะครับเพื่อพื้นดินสั่นไปในทุกทิศทางเท่าๆกัน ทีนี้ในการออกแบบทางวิศวกรรม เราใช้สเปกตรัมผลตอบสนองของความเร่งนะครับ แกนตั้งคือความเร่งตอบสนองในโครงสร้าง แกนนอนคือคาบธรรมชาติ ซึ่งเป็นพฤติกรรมของโครงสร้างนะครับ เวลาออกแบบทำยังไงนะครับ วิศวกร ต้องทำนายว่าคาบการสั่นของโครงสร้างมีคาบเท่าไหร่นะครับ โดยปกติมันจะเป็น ทำนายได้จากความสูงของอาคาร อาคารหนึ่งชั้นสองชั้นการ คาบการสั่นประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสอง วินาที อาคาร สิบ ชั้นอาจจะ หนึ่ง วินาที ยี่สิบ ชั้น สอง วินาที ลักษณะนี้นะครับ เราได้ความเร่งออกมา เราไปคูณคูณกับมวลของโครงสร้าง เราก็จะได้เป็นแรงด้านข้างที่กระทำกับโครงสร้างใช้ในการออกแบบนะครับ อันนี้เป็นกราฟที่วิศวกรใช้ในการออกแบบนะครับ เรามาดูนะครับกราฟที่ได้จากทางการตรวจวัดที่ อำเภอแม่สาย